อังเต็งเงาะไหล เฮายื้อเฮานึ่ง ใส่หัวแย่ซุ้ม ไก่ไก่เข่งอังสูงอ่ะ อ่าชอบรับน้ำหนักได้นะ ชัวร์นะ ไหวนะ ไหวนะ ชัวร์นะ ท้ายก่อนสุดท้ายสุดท้ายเฮีย ในอันไหนเฮียไหน อำนวยความสะดวกนะให้ป๋านะเออ เอาเอาหมดไปหลังเนี่ย ใช่ใช่ เนี่ยเดี๋ยวจบขึ้นไปก็หมดแล้ว เดี๋ยวจะไปเรียนทำอีกทีนึง ซื้อรถข้าวปลาอาหารเสื้อผ้าอาภรณ์ไป เออซื้อเยอะๆเลยซื้อเยอะๆไปบอกอากงอยากได้ไปซื้อซื้อเยอะๆซื้อข้าวปลาอาหารซื้อเสื้อผ้าอาภรณ์ซื้อข้าวของเครื่องใช้ซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกเออ วางทั้งปึ้งเลยก็ได้ครับวางไปเลยเดี๋ยวเฮียเขาจับให้ใหม่ วางเลยครับเฮียวางเลยครับเดี๋ยวผมเรียกให้ใหม่เออ โอเคนะครับ ในสังทีผวย โอลึกะงังโอลึกะยัว กะเอา ในปอหอเกียซุง มาคุ้มครองพวกเราทุกคน ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะแล้วก็ไม่มีโรคไม่มีภัยเอายก ระวังครับ สอดข้างไปนะเออสอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเฮียเขามาทำให้สอดข้างเอา ดีไหม ดีไหม ไกลกลัวเดี๋ยวมาไกลก่อน พวกเราพวกเราก้มก้มเลยก้ม
ก้มหน้าครับก้มหน้าครับ
ข้างละสามคนข้างละสามคน เก๊กขอซีไหลไก่กลัว พกอิ่มไหลหัวเกียซุงจอกหัวซัว มาป้า หยิบติว หยิบก็ห่อ ไอเชียสีเปี้ยง อะไรคืออะไรคืออังเต็ง อังเต็งจ่อซิง อังเต็งเลาะไหล อ่าไก่ไก่พวกไทย เอกอังสูงสูงอ่ะ ครั้งที่ไหนครั้งที่ไหนไม่เยี่ยมไม่ได้ ไปเลยได้ไปเลย ชิวจิบเล็งโป้ไหลอังเต็ง ตังลุงหลอยเก่าฉีบุงเม่ง ฟงครัวเหล่งสิวคุยเซงโท สื่อฮกอังเต็งไก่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 เฮงอ่ะ เก๊กซี่อังเถ่าเต็ง จื้อซุงปู่กุยวงซื่อเฮงอะไรเกียร์เกียร์เกียร์ใจ อังหยี่เต็งอิ่มจื้อเหล่งหุ้งสิงใสเซง อะไรอังซำเต็งอิ่มจื้อเยะสุงชัยเต็งกุย อังสี่เต็งสี่กูไหลเฮงลง อังโง่เต็งจื้อซุงปู่กุย หอกินไซไหลคือหอป้อ หนังนั่งหนังหนังปูหนังหนังห่ออากาศดี ยิงยิกเขียนนี่แหละอังเต็งเกียตุ้ยเกียตุ้ยใจรอตุ้ยใจเก่ง โอลุเจี๊ยเฮงเกียเกียอังเปา โอลุฮกใช้ อ่าติวติวเพราะเราอยู่ท้องตึงไอ้ท้องตึงอยู่ท้องตึงไม่เสียอังตัวเอออังสองตึง เออ หนังไปจอปึ้งเออ ใกล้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 ปูกุยเออใกล้ใกล้ปูกุยเฮงเฮงอ้าวลุกกันมาลุกกันมาลุกกันมา อ่าครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปแจกน้องๆนะให้ไปไปขึ้นก้นกันเอาไปไปกัน เดี๋ยวส้มส้มสองใบนี้เราก็ไปแบ่งลูกหากันไปเดี๋ยวเก็บรีบเดี๋ยวพวกนี้เอาเดี๋ยวอะไรเดี๋ยว มาเลยครับนี่นั่นเลยเป็นเป็นของที่ระลึกเลยให้เฮียไปพกใช้ร่ำรวยกันนะครับ อ้าวบุตรบุญธรรมมาตัวทรงมา เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงคุยกันแป๊บเออ เอาเฮียไปเฮียไปพกใช้ร่ำรวยนะเฮียนะ ใช้ร่ำรวย เปลี่ยนรูประตูเสื้อผ้าเก็บไว้นานๆเลยเอาไหนลูกบุญธรรมคนที่สองมา เก็บไว้นานๆเลยแหมบางคนก็มีโอกาสเก็บ เออ พวกเราขออีกทีนึงขออีกทีนึง ขออีกทีครับ เราเราเดินป่า เดินป่ามาฟังพระคุณเจ้า สวดพระอภิธรรม รับบุญรับกุศล เรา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 จะเดินออก เราเดินทีเดียวตรงนี้เลยใช่ไหม โอ้เราเดินออกนี้ทีเดียวเลยนะใช่ไหมใช่ไหม
ครับครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้รถขึ้นขึ้นได้
ได้ ได้ แดงแดงเข้าเข้าพื้นคู่คู่พร้อมนะ พร้อมนะเอาเอาเอา ไปอย่าอย่าอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะค่อยไปค่อยไป ไปไป เออออกครับ ข้างหน้ามีคนดันไหมข้างหน้ามีคนดันไหม ไปแต่อยู่หน้าไปอยู่หน้าดันไว้ ดันไว้ดันไว้ไปดิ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 ไปอยู่หน้าไปดิดันดิข้างหน้าดิไปดิไปดิ เออ
ไปตรงมาก่อน
ตรงมาก่อน
กลางเข้ากลางไปถอยออกถอยออกแล้ว ถอยออกก่อน อย่าขยับ
ลงลงลง
โอเค เดี๋ยวยังเป็นกี่ตัวยังเป็นกี่ตัวยังเป็นตัว ตรงไหมตรงไหม ตรงไหม
เสียเสียดูว่าตรงไหม
กลางเดี๋ยวผมถอดผ้าออกก่อนดีกว่าครับผมได้ครับถอดผ้าออกก่อนเลยครับ
โต๊ะนี่โอเคนะรับน้ำหนักได้นะ ชัวร์นะ ไหวนะชัวร์นะ โยก โยก นี้หน่อยเออ เต็งคู่แรกอ่ะเต็งอ่ะเต็งเออดึงดึงมาทางนี้หน่อยเพราะมัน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 ตกแล้ว